ค่ะท่านผู้ชมคะเจาะข่าวเด้งในวันนี้ค่ะเราจะไปตามติดกันกับกรณีของนักข่าวรายหนึ่งละค่ะซึ่งทำหน้าที่นะคะอยู่ในสังกัดของสำนักข่าวหนึ่งได้ถูกประทัดยักษ์จากการชุมนุมละค่ะเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งเป็นผลนะคะทำให้แก้วหูนั้นฉีกขาดต้องทำการผ่าตัดละค่ะเพื่อที่จะใส่แก้วหูใหม่นั้นทดแทนซึ่งอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับสื่อมวลชนรายนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวแต่ก็น่าแปลกใจนะคะที่ทางต้นสังกัดเองกลับเงียบแล้วค่ะไม่มีการนำเสนอข่าวนี้และขณะเดียวกันนะคะนอกเหนือไปจากการไม่นำเสนอข่าวแล้ว The Matter ล่ะค่ะซึ่งถือว่าเป็นสื่อที่ออกมาเรียกร้องแล้วก็เคลื่อนไหวก่อนหน้านี้กับการถามหาความยุติธรรมโดยมีการร้องนะคะไปยังศาลแพ่งเพื่อขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นหยุดการใช้กระสุนยางในการชุมนุมแต่ปรากฏว่ามาครั้งนี้นะคะน่าแปลกละค่ะที่กลับเงียบเช่นเดียวกันค่ะค่ะท่านผู้ชมคะโดยเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ศาลแพ่งนะคะทางตัวแทนสื่อมวลชน2สำนักด้วยกันก็คือนักข่าวจาก Plus 7 และก็ช่างภาพจาก The Matter ค่ะได้ทำการยื่นฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและก็ผู้บังคับการกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนโดยเป็นการยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งในกรณีที่ทั้งคู่นั้นได้ถูกยิงกระสุนยางใส่จนกระทั่งได้รับบาดเจ็บละค่ะในช่วงระหว่างการทำข่าวในการชุมนุมเมื่อช่วงวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยในคำร้องนะคะได้มีการระบุเรียกค่าเสียหายต่อการกระทำที่ถือว่ากระทบต่อเสรีภาพของสื่อมวลชนซึ่งควรจะต้องได้รับการรับรองภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 และควรจะต้องได้รับการรับรองในกฎหมายระหว่างประเทศอีกด้วยอีกทั้งกันในคำร้องนะคะท่านผู้ชมคะยังมีการระบุไปถึงการใช้กระสุนยางของทางเจ้าหน้าที่ด้วยล่ะค่ะว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่ได้มีการประกาศเตือนล่วงหน้าต่อการชุมนุมที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นว่าจะมีการใช้กระสุนยางจึงขอให้ศาลได้มีคำสั่งห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นใช้กระสุนยางในการควบคุมและสลายการชุมนุมค่ะเพราะถือว่าเป็นการละเมิดต่อโจทก์และก็สื่อมวลชนที่ต้องเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในการชุมนุมด้วยค่ะท่านผู้ชมคะและในที่สุดนะคะศาลแพ่งเองค่ะก็ได้ยกคำร้องนะคะไม่คุ้มครองชั่วคราว2นักข่าวม็อบโดยระบุเอาไว้ในคำสั่งแล้วค่ะว่าการกล่าวอ้างของสื่อมวลชนทั้งคู่นั้นซึ่งเป็นโจทก์เนี่ยที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมเป็นแค่เพียงเหตุการณ์ในอนาคตที่ไม่แน่นอนนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ภายใต้เงื่อนไขอะไรและความเสียหายอะไรที่โจทก์ทั้งสองคนนั้นกล่าวอ้างมันก็เป็นแค่เพียงการคาดคะเนค่ะจึงถือได้ว่าไม่มีเหตุผลที่จะนำวิธีการคุ้มครองชั่วคราวใดเนี่ยมาใช้บังคับเพราะฉะนั้นนะคะจึงไม่มีเหตุฉุกเฉินตามคำร้องของโจทก์ทั้งคู่และศาลเองก็ยกคำร้องกันไปในที่สุดนั่นเองค่ะแต่ว่าไงก็ตามนะคะท่านผู้ชมคะ ศาลเองก็ยังได้มีการออกคำสั่งคุ้มครองนะคะการทำงานของสื่อมวลชนเอาไว้ด้วยล่ะค่ะที่ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังในการควบคุมการชุมนุมและก็สลายการชุมนุมโดยจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของสื่อมวลชนค่ะค่ะท่านผู้ชมคะยังไงก็ตามนะคะใน Facebook ค่ะของกองบก. The Matter ได้มีการระบุถึงเหตุผลเอาไว้ในการดำเนินการร้องต่อศาลในครั้งนั้นค่ะว่าก็เพื่อดูแลสวัสดิภาพของสื่อมวลชนในการทำข่าวม็อบเพราะว่าจากการรวบรวมนะคะเฉพาะปีนี้เนี่ยปี 2564 มีสื่อมวลชนค่ะที่ถูกกระสุนยางจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยิงไปแล้วอย่างน้อย 13 คนด้วยกันจาก 11 สำนักแต่ก็น่าแปลกใจนะคะท่านผู้ชมคะที่นักข่าวสื่อมวลชนเองต้องทำข่าวอยู่ท่ามกลางนะคะสถานการณ์การตะลุมบอลกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ม็อบแต่กลับไม่มีตัวเลขเลยค่ะของนักข่าวที่ได้รับผลกระทบจากฝั่งม็อบเลยก็น่าแปลกใจนะคะทั้งที่ม็อบนั้นใช้ทั้งประทัดยักษ์ระเบิดเพลิงระเบิดปิงปองไปบอมและอื่นๆอีกมากมายละค่ะค่ะท่านผู้ชมคะและที่น่าสนใจนะคะก็คือใน Twitter ค่ะของโบณัฐฐามหัฒนาเธอได้ทวิตข้อความเอาไว้ว่ามีสื่อไหนเนี่ยรวบรวมความเสียหายรายวันเอาไว้ไหมคะเมื่อวานวันที่ 21 สิงหาคมทางเจ้าหน้าที่นั้นแจ้งสื่อเอาไว้ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บกันไป 7 นายจากไปบอมทางฝั่งผู้ชุมนุมล่ะเป็นยังไงบ้างอยากให้มีข้อมูลภาพรวมเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเห็นแต่มีการแยกกันรายงานขึ้นอยู่กับว่าใครอยู่ฝั่งไหนสังคมเนี่ยขาดข้อเท็จจริงในภาพรวมนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะ ทำไมสื่อถึงได้รายงานแต่ข้อมูลเพื่อที่จะโจมตีเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นและทำไมสื่อจึงไม่ทำหน้าที่ในการรายงานข้อเท็จจริงในภาพรวมทั้งหมดของการชุมนุมที่ผ่านมานี่แหละทำให้สังคมนั้นกำลังตั้งคำถามตามมาแล้วค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยสื่ออยู่ฝั่งม็อบหรือไม่แล้วก็สื่อเนี่ยจะมีการดำเนินการฟ้องร้องต่อศาลเหมือนกับที่ผ่านมาไหมเพราะว่ากรณีนี้มันกำลังเกิดขึ้นกับสื่อมวลชนที่ต้องทำการผ่าตัดเพื่อที่จะใส่แก้วหูใหม่และความรุนแรงนี้มันก็เกิดขึ้นมาจากฝั่งม็อบไม่ใช่จากทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ปรากฏว่ามันกลับมีแต่ความเงียบและ ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นจากสื่อมวลชน ทำให้กำลังมองกันอยู่แล้วค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยความเคลื่อนไหวต่างๆที่ผ่านมาของสื่อมวลชนนั้นมันมีอะไรที่มันเคลือบแคลงแฝงอยู่ที่มันมากไปกว่าเพื่อสวัสดิภาพของสื่อมวลชนหรือไม่ค่ะ
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ